พ่อแม่มึงรวย มึงก็ดีไป ส่วนพ่อแม่กูจนอ่ะ อืม กูก็ต้องดิ้นรนต่อไป มึงอยากได้อะไร มึงก็ได้ ส่วนกูนี่อยากได้อะไรกูก็ต้องทำงานเก็บตังค์ซื้อเอา อืม มันก็เศร้านะครับสำหรับคนพ่อแม่ไม่ได้รวย แต่ก็ไม่ได้เกลียดพ่อแม่นะครับ แต่ก็ชอบที่ทำให้เกิดมาจนเนี่ยแหละดีละ ทำให้กูต้องมานั่งทำงาน อืม ทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์แม่งมีค่าสำหรับกูมากเลย แต่มันก็ดีนะ ไม่ต้องแบเงินขอ ไม่ต้องแบมือขอเงินพ่อแม่นะครับ อืม ทำงานอยากได้ซื้อเอา อืม แต่มันก็มีน้อยใจมั้งนะ ที่ว่าเราแม่งไม่เหมือนคนอื่น แต่ทำไงได้อะ พ่อแม่เราจนเราก็ต้องดิ้นรนเว้ย อย่าไปว่าพ่อแม่ต้องโทษตัวเองสัตว์โตขนาดนี้ยังไม่ยอมทำมาหาแดกไอ้เหี้ย เอาละครับ ก็ ถ้าเลือกเกิดได้ใครจะเลือกมาจนวะไอ้เหี้ยนะ แต่